Slender Man and Jeff ตอน เดท เซเลนดี้ เซเลนดี้นายอยู่ไหนอะ เซเลนดี้ อ้าวเซเลนดี้ทำอะไรตรงนั้นอะ เออ มีอะไรเหรอ อ่าแบบว่า มีอะไรก็พูดมาสิ อืม แบบยังไงอะมันเขินอะไม่อยากพูด พูดออกมาเถอะนะ ปะ ไปเดทกันไหม เดทเหรอ เดทคืออะไรอ่ะ อะจะเอ้ย ปะโถเซเลนดี้ไม่รู้จักเดทเหรอ เดทก็คือ ไอ้ที่คนสองคนไป ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าท่าน นายกับฉันไปด้วยกันเนี่ยมันแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ถ้างั้นก็เปลี่ยนให้ฉันเป็นผู้หญิงสิ ไหนบอกว่านายไม่ชอบไง เอาเถอะนะ สองนาทีผ่านมา เย่ไปเดทกันเถอะ เฮ้ยใหญ่นี่นี่ ไปกันเถอะเซเลนดี้ เดี๋ยวสายนะ เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แน่นะ ฮิ เย่